เวลาผมไปบรรยายหลักสูตรวิชาคนเนี่ยให้กับองค์กรต่างๆนะครับ ผมก็จะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมง่ายๆที่จะทำให้ ทุกคนได้เข้าใจตัวเองได้เข้าใจคนอื่นนะครับ ผมก็ใช้วิธีก็คือให้แต่ละคนเนี่ย หยิบกระดาษมาแผ่นเล็กๆคนละหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วถามคำถาม ง่ายๆว่า ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ชีวิตเราเปรียบเสมือนอะไร จะเป็นสัตว์สิ่งของเป็นอะไรก็ได้ชีวิตตัวเองตั้งแต่เกิดมาเปรียบเสมือนอะไรนะครับ ผมก็บอกทุกคนว่ากิจกรรมนี้จะสอนให้เรารู้ว่า ถ้าเรา รู้จักตัวเองเราเข้าใจคนอื่นอันนี้คือพื้นฐานที่สำคัญของวิชาคนเลยทีเดียวนะครับ จะเล่าให้ฟังเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ มานั่งจัดอบรมกับคนที่อยู่ในออนไลน์ได้ ส่วนใหญ่ก็คือทุกคนก็จะเขียนมาครับ แล้วบอกว่าห้ามเขียนชื่อนะเขียนใส่มาว่าชีวิตเราเปรียบเสมือนอะไรให้เขียนจากความรู้สึกอย่าเขียนจากความคิด เพราะบางคนเขียนจากความคิดเราน่าจะเหมือนอินทรีมั้งเราน่าจะเหมือนอาจจะเหมือนมังกรไม่ใช่ครับ เรารู้สึกว่า ถ้าเลือกอะไรมาสักอย่างนึงแล้วเปรียบเสมือนชีวิตเราเป็นตัวแทนชีวิตเราน่าจะ เป็นอะไรนะครับ พอทุกคนเขียนเสร็จแล้วผมก็จะให้ทุกคนมาส่ง หลังจากนั้นผมก็เอากระดาษเนี่ยไปติดบนบอร์ดนะครับ มีสารพัดเลยครับ มีทั้งเป็นต้นไม้มีนกมีสัตว์หลายประเภทนะครับ ก่อนที่จะให้เขาเขียนผมก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณเขียนว่าคุณเป็นนกอ่ะ คุณยังไม่รู้จักตัวเอง คุณต้องบอกเลยว่าคุณเป็นนกประเภทไหน ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นต้นไม้คุณก็ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นต้นอะไร จะเป็นต้นไม้ไผ่ใช่ไหม จะเป็นต้นหญ้าใช่ไหมหรือจะเป็นต้นไม้สูงนะครับ เนี่ยก็ให้ทุกคนเขียนมา หลังจากนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็จะหยิบขึ้นมาทีละใบ แล้วก็ให้คนในห้องสัมมนาเนี่ย เดาฮะผมเรียกว่าก่อนที่เราจะสามารถอ่านคนออกเราต้องเดาเป็นก่อน เนี่ยก็คือฝึกเดาฮะ เช่นคนนี้เขาบอกเปรียบเสมือนมีอยู่คนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเขาชีวิตเขาเปรียบเสมือนกระโถนครับ ผมก็เลยถามคนในห้องสัมมนาว่า เดาสิ คนเนี้ยชีวิตเขาน่าจะเป็นยังไง เกิดมาลำบากเลยไหมเกิดมารวยเลยหรือเปล่าหรือว่าชีวิตเขาน่าจะเป็นแบบไหน ให้ทุกคนในห้องสัมมนาช่วยกันเดาครับ ก็มีคนทายว่า โอ้ยน่าจะเป็นที่ระบายอารมณ์ของคนอื่นน่าจะเป็นคนที่ ใจเย็นเพราะว่าเก็บอารมณ์คนอื่นได้ น่าจะเป็นคนที่รับความกดดันความเครียดจากคนอื่นได้ก็เดามานะครับ อ่ะพอหลังจากนั้น ผมก็ ให้เขาบอกว่าอ่ะทั้งหมดเนี้ยถ้าเป็นบริษัทเดียวกันก็ง่าย คุณคิดว่าเขาน่าจะเป็นใคร เนี่ยเขาเขียนมาว่าชีวิตเขาเปรียบเสมือนกระโถนเนี่ย คุณลองเดาซิว่าคนนี้น่าจะเป็นใคร ตอนที่เดานิสัยเนี่ยส่วนใหญ่เดาถูกนะแต่พอบอกว่าคนนี้เป็นใครเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่ผิดครับ ทั้งนั้นที่บางบริษัทเนี่ยทำงานกันมา สิบยี่สิบ ปีแต่ไม่รู้จริงๆว่าไอ้คนที่คิดว่าตัวเองชีวิตเปรียบเหมือนกระโถนเนี่ยคือใคร บางคนก็บอกชีวิตเสมือนเรือจ้างบางคนชีวิตเสมือนไม้ไผ่บางคนชีวิตเสมือนมีคนหนึ่งชีวิตตัวเองเหมือนควายครับ โหทุกคน เดากันใหญ่เลยฮะ บางทีก็แกล้งแซวเล่นโหอึดถึกทนอะไรเงี้ย ก็ก็มีสารพัดนะครับ แล้วทุกคนก็ส่วนใหญ่นะครับเดานิสัยถูกครับ ว่าถ้าเกิดคนนี้คิดว่าตัวเองถ้าเขาเขียนจากความรู้สึกจริงๆนะส่วนใหญ่จะเดาถูกสรุปว่า ทุกคนมักจะเดาถูกเกินครึ่งอะครับว่าถ้าเขาเขียนมาจากความรู้สึกจริงๆ ก็เดาถูกว่าเขาเป็นคนแบบไหน เช่นชีวิตเขาน่าจะเกิดมาลำบากหรือยากจนเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเดาถูกครับชีวิตเขาน่าจะเป็นคนใจเย็นใจร้อนน่าจะเดาถูกชีวิตเขาชอบอิสระหรือว่าชอบทำงานอะไรที่มันมีกฎระเบียบ ชัดเจนถ้าสิ่งที่เขาเขียนมาเป็นตัวแทนชีวิตเขาเนี่ยค่อนข้างชัดมาจากความรู้สึกจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเดาถูกนะครับ แต่ พอถามว่าไอ้คุณลักษณะนิสัยแบบเนี้ยน่าจะเป็นใคร เดาไม่ค่อยถูกครับ นั่นแสดงว่า สิ่งที่ทุกคนเห็นกับสิ่งที่เขาเป็น มันไม่ตรงกัน ทุกคนอาจจะเห็นแค่พฤติกรรม เห็นแต่คำพูดเห็นแต่นิสัยใจคอแต่ไม่เข้าใจชีวิตเขาจริงๆเชื่อไหมคนบางคนนั่งติดกันนะ ยังเดาไม่ถูกเลย ว่าไอเนี่ยคือนิสัยเพื่อนของเราจริงๆอ่าแล้วหลังจากนั้นพอพอทุกคน ให้มาเฉลยแต่ละคนนะครับ พอบอกว่าอ้าวตกลงอันนี้เป็นของใครครับใครที่เปรียบเสมือนตัวเองเป็นควายครับออกมาหน่อยครับเล่าให้เพื่อนฟังนิดนึง ทำไมคิดว่าชีวิตตัวเองเปรียบเสมือนเป็นควายเป็นกระโถนเป็นต้นไผ่ พอเขาได้พูดจากความรู้สึกจากความหมายชีวิตจริงๆของเขาอะครับ มันก็คือโอกาสที่ทำให้เพื่อนทั้งห้องเนี่ย ได้รู้จักตัวตนที่ลึกๆของเขาเนี่ยได้มากขึ้น แล้วเชื่อไหมครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ตอนแรกปกติผมก็จะอ่ะสุ่มมาสักสี่ห้าคนนะอะไรที่แปลกๆอะไรเงี้ยเอามาให้เขาเดากันเล่นจริงๆมันคือกิจกรรม แรกๆอ่ะที่ผมทำมันคือกิจกรรมเหมือนกับเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมอ่ะนะ ไม่ได้กะว่าจะทำอะไรให้มันเป็นบทเรียนหรือจริงจัง แต่ปรากฏว่าพอทำไปนานๆเนี่ย เกือบทุกที่ครับอยากรู้ของทุกคน ตอนแรกผมก็มียี่สิบคนผมแค่หยิบมาสักห้าคนอะไรเงี้ยอะไรที่แบบเออสัตว์แปลกๆสิ่งของอะไรเงี้ย สุดท้ายทุกคนบอกอาจารย์อยากรู้ทุกคนเลยครับ กลายเป็นว่าจากกิจกรรมที่เป็นละลายพฤติกรรมกลายเป็นบทเรียนหนึ่งบทเรียนที่ทุกคนรู้สึกว่า เออทำไมมันเรื่องง่ายๆทำไมเรามองข้าม แล้วหลังจากนั้นผมก็ให้ทุกคนสรุปว่าจากกิจกรรมเนี้ยครับ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งมีบทเรียนดีๆเยอะมากครับ บางคนก็บอกว่า เออสิ่งที่เราเห็นนะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นนะ หรือบางคนบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าชีวิตคนนี้เป็นแบบนี้ บางคนก็บอกว่า ทำไมมันตรงกันข้าม เขาดูแข็งเขาดูเข้มแข็งเขาดูแบบเสียงดังเขาดูแบบโอ้โหแบบเหมือนอะไรอีกด้านหนึ่งแต่พอฟังชีวิตเขาจริงๆเขากลับกลายเป็นคนที่อ่อนแอเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟเขาเป็นคนที่แบบจิตใจอ่อนไหวเขาเป็นคนที่บางทีก็ดูดูลักษณะการทำงานเป็นคนที่แบบก้าวร้าวแต่พอดูชีวิตที่เขาเป็นจริงๆเขาเป็นคนที่ จิตใจคือ เป็นคนดี มีเมตตามีธรรมะในจิตใจอะไรก็ว่าไป หรือบางคนก็บอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าชีวิตเขา กว่าจะมาถึงวันเนี้ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะบางคนก็รู้จักในที่ทำงานนะตอนเขาเป็นผู้จัดการแล้วอยู่กันทำงานห้าปีสิบปีแต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ก่อนที่เขามาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยชีวิตเขา เจออะไรมาเยอะนะครับบางคนก็ชีวิตดราม่ามากนะบางคนที่เราเห็นว่าสำเร็จปัจจุบันโอ้โหกว่าจะมาได้เนี่ย ก็คือเอาเป็นว่าแค่กิจกรรมเนี้ยทำให้ผู้จัดการหลายคนหรือหัวหน้าหลายคนหรือพนักงานทุกคนเนี่ย รู้จักและเข้าใจเขามากขึ้นแล้วผมก็สรุปว่านี่เห็นไหม แค่เราตั้งใจ ที่จะเดาชื่อเขา เราเห็นแค่ ชื่อที่เป็นตัวแทนของเขาว่าเขาเปรียบเสมือนอะไรอะครับ เรารู้จักชีวิตเขามากกว่าที่เราทำงานด้วยกันห้าปีสิบปี เพราะอะไรเพราะเราตั้งใจ นะเราใส่ใจในชีวิตเขา เราไม่ได้เอาตัวเราไปเป็นมาตรฐานในการตัดสินเขาเราดูแค่ชื่อแล้วเราอยากรู้จักจริงๆแล้วผมก็บอกว่านี่ไงถ้าเกิดว่า นี่ขนาดเขาบอกข้อมูลเราแค่นิดเดียวนะเรารู้จักชีวิตเขาขนาดนี้ แล้วถ้าเรามีโอกาสได้ข้อมูลจากเขาเยอะกว่านี้ ทำไมเราจะไม่รู้จักและไม่เข้าใจชีวิตเขานะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใครลองเอาไปทำดูได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นวิทยากรหรือใครที่จะไปทำเรื่องละลายพฤติกรรมเขียนง่ายๆแบบนี้ แล้วแล้วคุณจะรู้ว่า ถ้าคนเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจ คนพร้อมที่จะบอกสิ่งที่เป็นตัวตัวเองจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าวิชาคนไม่ใช่วิชาที่ยาก เป็นวิชาสำคัญแต่ไม่ใช่วิชาที่ยากจะต้องไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องไปลงหลักสูตรอะไรมาก แค่เราเปิดใจ พยายามเข้าใจคนนะตามที่เขาเป็นไม่ใช่ตามที่เราเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่โดยเฉพาะคนที่ เป็นผู้นำนะครับจริงๆไม่ใช่ผู้นำทุกคนแหละที่เป็นคนน่ะวิชานี้เรียนได้ทุกคน มีบางองค์กรเนี่ยเวลาไปบรรยายเขาบอกอ่าวิชานี้ แบ่งตามระดับนะผมบอกไม่ต้องครับ คือตราบใดที่เป็นคนอยู่เข้าได้ทุกคนมีบางคนบอกว่ารุ่นนี้ขอเป็นผู้จัดการบอกไม่ต้องครับเข้าได้หมดทุกคน ขอให้อยากเข้า อย่างบางบริษัทเนี่ยที่ผมไปบรรยายผมก็บรรยายให้ฟรีนะวิชานี้ผมบอกเป็นวิชาที่ ทุกคนควรได้เรียนฟรีนะไม่ควรจะเสียตังค์ ผมก็ไปบรรยายฟรีอยู่หลายบริษัทเหมือนกันแล้วผมก็กำหนดเงื่อนไขแค่ว่า ใครที่จะเชิญผมไปบรรยายวิชานี้หนึ่งห้ามไปบังคับให้เข้า บอกเลยมีวิชานี้มีหลักสูตรนี้ใครอยากเข้าเชิญครับแล้วห้ามบังคับใครไม่อยากเข้าไม่ต้องเข้าครับ แล้วคนที่เข้าไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าระดับไหนเข้า พนักงานเข้าก็ได้ครับผู้จัดการเข้าก็ได้ครับผู้บริหารเข้าก็ได้ครับขอให้ อยากเข้ามาเรียนพอแล้วเพราะผมบอกว่าวิชานี้ไม่มีไม่มีวุฒิการศึกษา ไม่มีอะไรเลยคือถ้าตราบใดที่เราอยากรู้จักตัวเองอยากรู้จักคนอื่น เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้ได้แล้วหลายครั้งที่หัวหน้าลูกน้องเข้ามาด้วยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของหัวหน้าลูกน้องดีขึ้นเยอะโดยที่ไม่ต้องไปนั่ง เรียนวิชาหลักสูตรอะไรแล้วก็ต้องไปนั่งคุยกับลูกน้อง เข้ามาแบบเนี้ยบนพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับจิตใจของทุกคน นะถ้าทุกคนเปิดใจพื้นที่ปลอดภัยมันก็จะเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็จะคุยกันด้วยความเป็นคนไม่ได้คุยกันด้วยความเป็นหัวหน้าลูกน้องตำแหน่งวุฒิการศึกษาหน้าที่นะครับ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งเวลาไปบรรยายหลักสูตรนี้ก็สนุกดีนะครับจะสรุปสั้นๆว่า นะ เราจะเข้าใจคนอย่างที่เขาเป็นไม่ใช่อย่างที่เราเห็นแค่เราเปิดใจเท่านั้นเองครับ